ทุกคนอีกเช้าหนึ่งนะครับโอ้โหดูหมอกสิ ถ้ากล้องนี้ซูมได้จะหมอกอยู่ใต้เขาอะฮะใต้ต้นไม้ เหนือต้นมะพร้าวจะมีหมอกเป็นชั้นๆสวยมากต้องมามองด้วยตาทุกคนจากที่ชฎา@นครทุกคน วันนี้เราต้องเช็คเอาท์อะทุกคนจะจะต้องคิดถึงที่นี่ใครมาตำบลปากพูนนะครับนี่คือชฎา@นครนั่งรถสองแถวมาขับรถมานั่งรถไฟมาต่อสองแถวสิบห้าบาททุกคนจ้ะ นะฮะ นะฮะไปเดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันเป็นอีกเช้าหนึ่งที่เราจะต้องคิดถึงทุกคนจะอาหารเช้าก็อร่อยมากสามารถเลือกได้ทุกคน สวยมากเลยทุกคนจ้ะ นะครับ ปากพูนตรงนี้มีที่เที่ยวเป็นสิบสิบที่ด้วยซ้ำแต่ว่าก็ต้องหาข้อมูลเนาะเดี๋ยวนี้หาใน Google ง่ายนะครับจะไปวัดหลวงพ่อปากแดงวัดไพศาลสถิต สวยทุกคนจ๋าบรรยากาศแบบ เอ่อ กรุงศรีอยุธยาด้วยนะ หรือว่าจะไปวัดท่าแพที่มีองค์หลวงพ่อทวดนะครับที่ท่านมาบวชที่นี่ด้วยนะทุกคนนครศรีธรรมราชเป็นเมืองธรรมะเป็นเมืองมรดกโลกเมืองประวัติศาสตร์ธรรมชาติครบเครื่องมากๆอันนี้เขาเจออะไรอะ ภาพลิงคาปูชินเหรอฮะ ลิงคาปูชินเดี๋ยวมันจะบอกเราละเมิดอีกอย่าไปดูมัน เออมันชอบบอกว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์เวลาถ่ายทีวีมีเสียงเพลงเข้ามาในช่องไป เดี๋ยวจะต้องรีบเช็คเอาท์รีบทานข้าวเช้า เนี่ยทุกคน เราจะมาเก็บบรรยากาศเช้าๆที่ อาหารเช้านะครับเลอค่ามากๆเก็บทุกรายละเอียดทุกคน นี่ฮะ อันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ชั้นยอดทุกคน ทุกคน The Rising Sun ในตอนเช้าทุกคนจะ อวดอวดนี่อีกช่องหนึ่งนะเรามีสองช่องทุกคน ไปดูด้านหน้า บางคนตื่นเช้าเช้าออกไปทำงาน ด้านหน้าย้ำอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนจากรถสองแถววิ่งตลอดจนถึงเอ่อหกโมงครึ่งเลยนะบางบางเอ่อบางสายก็จะมีไปท่าศาลา ด้านหน้าแต่ถ้าออกไปเราเลี้ยวขวาก็เข้าไปวัดใหญ่ชัยมงคลวัดพระธาตุวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารพระอารามหลวงชั้นเอกทุกคนนะ ยิ่งใหญ่อลังการ นะทุกคน วันนี้อาหารเช้าเป็นแนวแบบบุฟเฟ่ต์นะฮะทุกคนมา นี่ครับทุกคนเราสามารถวันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ เป็นบรรยากาศ เป็นบุฟเฟ่ต์รสเนาะ นี่ครับทุกคน ด้านนอกจะเป็นแบบนี้เลยอีกคลิปอีก อี พี หนึ่งนะทุกคนจ๋า ใครอยากแบบแนวเห็ดพะโล้ไก่ผัดเผ็ดผัดเห็ดเชมปิยองมีครบข้าวต้มกุ้ง คุณภาพมากทุกคนจ๋า นี่ฮะขนมปังสลัด ครบครัน นี่ นี่ใครชอบแนวไข่ข้น สระว่ายน้ำอยู่ข้างหน้าเราข้างๆเลยทุกคน นี่อันนี้ออมเล็ตใช่ไหมครับเป็นแบบนี้เลยทุกคนคุณภาพ อืม นี่ฮะทุกคนมีความเป็นส่วนตัวด้วยนะขนาดตอนกินเขายังมีความเป็นส่วนตัว สุดยอดคุณภาพมากๆทุกคน อืมอาหารเช้าก็แบบว่าวังเวอร์มากอร่อยมากคุณภาพมากทุกคน เป็นโรงแรม World Class คุณภาพมากทุกคนจ๋า บุฟเฟ่อาหารเช้าจ้า นี่ฮะทุกคนจ๋า เราต้องรีบเช็คเอาท์ฮะทุกคนดูรถสิจากชาวโลกอ่ะ นี่ฮะ คุณภาพเวอร์ เดี๋ยวต้องโพสต์ memory ลบ memory เพื่อจะได้ถ่ายเพิ่มต้องโพสต์คลิปอวดชาวโลกทันทีทุกคนจ๋ารถมาก โรงแรมยิ่งใหญ่อลังการดูสิ เรื่องครบเครื่องมากๆเนี่ยฮะ เราตื่นเช้าเป็นพิเศษทุกคนจะเจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนจะต้องคิดถึงที่น้องๆทีมงานน่ารักมากทีมงานเอ่อในส่วนของอาหารเช้าจะมีทีมงานเป็นน้องๆอะค่ะน่ารักแบบเป็นมิตรแล้วแบบว่าเขามีเขามีความเป็นแบบโอ้มีความเป็นส่วนตัวให้กับผู้โดยสารเขาเรียกว่าอะไรนะนักเดินทางจากทั่วโลกจริงๆนะคือแบบกินส่วนตัวนั่งตักกันเองเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ไงทุกคนจ๋าดูสิหมอกสวยมากทุกคนไปเดี๋ยวเราจะต้องรีบเช็คเอาท์เดี๋ยวไม่ทันนะตกรถไฟขึ้นมาแล้วจะต้องยังไงต่ออ่ะทุกคนจ๋าเพราะว่าที่พักที่นี่ค่อนข้างเต็มอยู่นะจะบอกให้ไม่ใช่แบบว่ามาทุกวันแล้วจะได้ที่พักนะนะยิ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยฮะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็นแบบโอ้โห มากันสัมมนงสัมมนามากันเป็นแบบเป็นขบวนรถกันเลยทุกคนจ้ะ นี่ฮะวิวสวยๆแบบนี้หายากมาก นี่คือชฎา at นคร one of the best จริงๆ คุณภาพจริงๆ ทุกคนจ้ะฉันยอมเธอเลยฮะ นะฮะโชคดีมากที่เราได้เจอที่พักที่ดีที่เมืองนครในเมืองไทยแห่งนี้นะฮะทุกคนจ้ะ ตำบลปากพูนนะฮะอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชทุกคน นะครับฝากติดตามช่องของเราด้วยช่องเล็กๆ แต่เราก็บอกต่อสิ่งดีๆจริงๆ ทุกคนจ้ะ ฮะทุกคนจ้ะจะคิดถึงที่นี่จ้ะ โอเคเนาะวิวสวยๆพระอาทิตย์ตกดินดูแสงใต้ที่นี่ได้เลยทุกคนแต่ช่วงฝนฝนก็จะเปลี่ยนบรรยากาศไปทุกวันสวยงามไม่ซ้ำกันแต่ละวันกันเลยทุกคน คิดถึงจ้าชฎา at นครศรีธรรมราชนี่